การส่งออกของเกาหลีใต้กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าการส่งออกเกาหลีใต้นี่ดูเหมือนว่าจะชะลอตัวลงสาเหตุมาจากการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของจีนนะคะการส่งออกไปยังจีนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะข้อมูลนี้มาจากธนาคารกลางเกาหลีใต้นะคะที่มีการระบุข้อมูลในรายงานว่าถึงแม้วัฏจักรความซบเซาของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT จะคลี่คลายลงในช่วงครึ่งหลังของปีนี้แต่การส่งออกไม่น่าจะฟื้นตัวมากนักค่ะเมื่อเทียบกับในอดีตนะคะเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจจีน การส่งออกไปจีนอ่อนแอลงค่ะประมาณ35%มาจากปัจจัยเรื่องโครงสร้างที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นความสามารถด้านการแข่งขันของบริษัทจีนที่เพิ่มขึ้นส่วนอีก65%มาจากความต้องการบริโภคในจีนที่ชะลอตัวลงในรายงานดังกล่าวเปรียบเทียบข้อมูลก่อนและหลังจีนยกเลิกมาตรการจำกัดพื้นที่นะคะหรือการล็อกดาวน์เพื่อสกัดกั้นการระบาดของโควิด -19 อย่างเข้มงวดเมื่อปลายปีที่แล้วขณะที่ข้อมูลแยกต่างหากก็แสดงให้เห็นนะคะว่าการส่งออกของเกาหลีใต้ในช่วง 20 วันแรกของเดือนกรกฎาคมลดลง15%ค่ะหลังจากลดลง6%ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนข้อมูลชี้ให้เห็นนะคะว่าการส่งออกของเกาหลีใต้ในเดือนกรกฎาคมมีแนวโน้มจะชะลอตัวเป็นเดือนที่ 10 ติดต่อกันซึ่งปัจจัยก็มาจากการจัดส่งเซมิคอนดักเตอร์ไปยังจีนและอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อให้การส่งออกเนี่ยฟื้นตัวเต็มที่อย่างไรก็ตามค่ะเกาหลีใต้ส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ไปยังจีนเนี่ยถือว่าตัวเลขชะลอตัวลงนะคะขณะที่ยอดส่งออกรถยนต์ไปยังสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือ EU ยังคงแข็งแกร่งโดยเกาหลีใต้เขาเป็นเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ 4 ของเอเชียค่ะมียอดเกินดุลการค้ากับสหรัฐประมาณ 5.64 หมื่นล้านดอลลาร์มากกว่าที่เกินดุลการค้ากับจีน 1.51 หมื่นล้านดอลลาร์ธนาคารกลางเกาหลีใต้ก็ระบุนะคะว่าการส่งออกรถยนต์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยส่งไปยังสหรัฐและ EU ยังคงเติบโตอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ